คำถามงานอิสราเอลหลังจากกรมการจัดหางานยกเลิกชะลอการจัดส่งคำถามหลายๆคำถามที่ถามไปแล้วไม่ค่อยมีใครเข้ามาตอบ ช่อง Lungnoi ก็ไม่ตอบเหมือนกันครับแต่จะมาให้ความคิดเห็นละกันก่อนไปรับชมคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับก็ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่าคลิปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะหากคุณต้องการข้อมูลแบบเป็นทางการต้องการคำตอบแบบเป็นทางการคุณต้องไปติดตามที่หน้าเพจ TC Thailand เท่านั้นนะครับ เรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะครับ ต้องตรวจประวัติอาชญากรรมใหม่หรือไม่สำหรับคนที่รอบินไปแล้วหรือคนที่ผ่านการสัมภาษณ์ไปแล้ว ช่อง Lungnoi ขอให้ความคิดเห็นว่าไม่น่าจะต้องตรวจแล้วนะครับส่วนตัวคิดว่าทางหน่วยงานของไทยน่าจะเจรจาพูดคุยกับทางอิสราเอลแล้ว แล้วทางอิสราเอลก็ไม่น่าจะติดประเด็นในเรื่องการที่จะต้องไปตรวจประวัติซ้ำซ้อนอีกนะครับ ถึงแม้มันจะผ่านมา 7-8 เดือนแล้วก็ตาม ทั้งนี้ก็เพื่อความรวดเร็วในการจัดส่งนะครับไม่งั้นมันก็จะล่าช้าอย่างไรก็ตามก็ต้องรอติดตามข้อมูลที่หน้าเพจ TC Thailand นะครับหากเขาจะบอกให้ไปตรวจยังไงเขาก็ต้องบอกเราล่วงหน้าอย่างน้อยสัก 2-3 อาทิตย์อยู่แล้วไม่ต้องกังวลนะครับราคาตรวจมันไม่ได้แพงเหมือนไปช่องทางด่วนนะอันนั้น 3-4 พันเลยแต่ของ ทาง TAC Thailand เนี่ยแค่100เองนะครับ อ่ะเรามาดูคำถามต่อไปนะต้องตรวจโรคใหม่หรือไม่นะครับก็แนวเดียวกับตรวจประวัติอาชญากรรมเลยครับ ก็ ช่อง Lungnoi ก็ให้ความคิดเห็นว่าไม่น่าจะต้องมาตรวจโรคใหม่แล้ว ถึงแม้ว่า ข้อปฏิบัติที่ผ่านมาเขาจะอนุญาตให้แค่3เดือนสำหรับผลตรวจโรคเนาะ ประเด็นเรื่องนี้ผมคิดว่าน่าจะมีการพูดคุยแบบหนักเลยนะครับน่าจะไม่มีการตรวจนะ เพราะว่าถ้าจะต้องตรวจอะเสียทั้งเวลาแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายเยอะด้วยนะครับเพราะว่าการตรวจเนี่ยค่าใช้จ่ายประมาณ 4,750 ไหนจะบวกค่าเดินทางอะไรมาอีกนะครับ มันไม่น่าจะต้องไปตรวจใหม่ขนาดนั้นนะครับคิดว่าเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ไทยคงสู้สุดใจนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าทางการอิสราเอลนะครับเขายืนยันจะให้ทางแรงงานต้องตรวจใหม่ก็ต้องตรวจใหม่นะครับมันทำอะไรไม่ได้ก็ต้องรอข้อมูลข่าวสารจากหน้าเพจ TC Thailand นะครับหากเขาจะให้ตรวจใหม่เขาก็ต้องเร่งแจ้งเราอยู่แล้ว ถ้าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ 90% ไม่ตรวจครับ คำถามต่อมาจะมีการสัมภาษณ์งานอิสราเอลใหม่ไหมสำหรับคนที่ผ่านการสัมภาษณ์ไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมให้เปอร์เซ็นต์ไปเลย 99% ผมเชื่อว่าทางเจ้าหน้าที่ไม่น่าจะมีการสัมภาษณ์ใหม่แล้วนะครับมันจะทำให้พวกคุณเสียเวลาเดินทางเข้ามาอีก เป็นเรื่องค่าใช้จ่ายที่จะต้องเสียเวลามากๆแต่อย่างไรก็ตามมันอาจจะเกิดขึ้นในกรณีที่ทางการอิสราเอลบอกว่าต้องไปตรวจโรคใหม่ด้วยเขาอาจจะเรียกให้คุณน่ะเข้ามาสัมภาษณ์ใหม่แต่สัมภาษณ์ในที่นี้อาจจะเป็นลักษณะที่ขอความยืนยันว่าคุณยังอยากจะไปไหมหรือตรวจความพร้อมของเราหลายๆอย่างนะครับถ้าไม่ได้ตรวจโรคใหม่ผมเชื่อว่าไม่น่ามีการเรียกให้คุณเข้ามาเพื่อจะสอบสัมภาษณ์นะครับ แต่ในส่วนของประเด็นการยืนยันนะครับผมมองว่าน่าจะมีการให้เรานะครับยืนยันเข้ามานะครับจะยืนยันด้วยวิธีไหนผมไม่รู้นะอาจจะเป็นช่องทางไลน์โทรศัพท์นะครับหรือทางจดหมายก็แล้วแต่นะครับอันนี้ ผมคิดว่าเขาน่าจะให้มีการยืนยันเพราะว่าถ้าไม่ยืนยันเนี่ยเขาจะไปรู้ได้ไงว่าคุณยังต้องการไปทำงานที่อิสราเอลอยู่ไหมเกิดเอาคุณไปจับคู่กับนายจ้างแล้วนายจ้าง พร้อมที่จะไปจ่ายค่าวีซ่าให้สุดท้ายคนงานนู่นไปอยู่ไต้หวันและอยู่ญี่ปุ่นอยู่เกาหลีละหรือบางคนอยู่อิสราเอลแล้วด้วยซ้ำนะครับผมก็เลยมองว่ามันก็ น่าจะมีการให้เราแจ้งความประสงค์และยืนยันที่จะไปทำงานที่อิสราเอลนะครับถามต่อมาจะมีการขยายอายุเพิ่มเติมให้หรือไม่หรือจะตัดสิทธิ์คนที่มีอายุเกินหรือไม่ อันนี้ผมบอกตรงๆนะครับไม่กล้ายืนยันจริงๆแต่ถ้าในความคิดเห็นส่วนตัวมองว่าในขณะที่กองวีซ่านะครับอนุญาตให้คนที่สมัครบนช่องทางด่วนเนี่ยบางคนอายุถึง43ปี44ปี45ปีก็มีที่ผมได้ยินนะเอาต่ำสุดเนี่ยที่ผมได้ยินก็คือ43ปีนะครับ ถ้า43ปีรุ่นที่17ทั้งหมดเนี่ย ก็มีสิทธิ์อยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่ามันก็น่าจะมาพูดคุยกันได้ว่าทำไมเวลาล่ามยื่นเนี่ยทางกองวีซ่ายังอนุญาตเลยนะครับเพราะฉะนั้นในประเด็นที่ TAC Thailand จะจัดส่ง หากมันเกินอายุ40ปีไปแล้วเนี่ยก็น่าจะได้นะอันนี้อย่างไรก็ตามผมไม่ยืนยันและก็ไม่กล้าฟันธงนะครับเอาเป็นว่า 50-50 นะครับ ก็ต้องรอดูทางเจ้าหน้าที่ประกาศเพิ่มเติมบนหน้าเพจ TAC Thailand อีกทีนะครับ คำถามต่อมาคนใหม่ที่สมัครในช่องทางด่วนกรมจะอนุญาตให้เดินทางไปกับที่กรมจะจัดส่งไหม อันนี้เป็นประเด็นที่หลายท่านสับสนนะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้สมัครไปทำงานรุ่นที่17แต่สมัคร ในช่องทางด่วนไปสมัครกับล่ามบริษัทจัดหางานเอกชนของอิสราเอลต้องบอกว่ามันคนละประเด็นครับคนละเรื่องนะครับบอกแบบนี้แล้วกัน การที่กรมจะอนุญาตไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ย เขาก็ต้องมองแค่โครงการ TEC Thailand เท่านั้นนะครับ ช่องทางด่วนเนี่ยมันไม่ได้เป็นช่องที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วทางการเขาไม่ได้รับรู้นะครับในสิ่งที่คุณเดินทางไปทำงานกันเองมันก็ถ้าผมจะเปรียบเทียบ เหมือนเกาหลีใต้ที่มีผีน้อยนะครับ ทางกรมเขาไม่ได้รู้หรอกว่าแต่ละปีใครไปเป็นผีน้อยเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะมีตัวเลขคร่าวๆนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้รู้จำนวนที่ชัดเจนขนาดนั้นที่จะไปอนุญาตนะครับ ให้ช่องทางด่วนเดินทางมากับกรมเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่ช่องทางที่ถูกกฎหมายแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นในโควต้า 5,000 คนที่เขาประกาศเนี่ยก็คือเฉพาะคนที่สมัคร TC รุ่นที่ 17 นะครับ แล้วก็เรียงตามคิวมาเลย คำถามนี้ผมขอตอบเลยนะ ไม่ใช่ความคิดเห็นผมบอกได้เลยว่าไม่อนุญาตให้เดินทางไปกับกรมนะครับ คนละส่วนกันคำถามต่อมาคนใหม่คนที่รอบินกับคนเก่านะครับ ทั้งคู่ผ่านโครงการ TC Thailand ทั้งคู่นั่นแหละ ไม่เกี่ยวกับช่องทางด่วนนะ ใครจะได้รับอนุญาตให้ไปทำงานที่อิสราเอลก่อน เรื่องนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของช่อง Lungnoi คิดว่าเป็นคนที่มีความพร้อมมีวีซ่าการทำงาน มีสัญญาจ้างนะครับ คือถ้าเป็นคนเก่านะครับ แล้วได้ติดต่อกับล่ามไว้ แล้วทางล่ามเขาได้ดำเนินการขอวีซ่าได้สัญญาจ้างมาเรียบร้อยแล้ว เขาก็สามารถบินไปทำงานได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอโครงการ TAC Thailand เพราะจริงๆแล้วโครงการ TAC Thailand น่ะเขาไปทำแต่เรื่องคนใหม่ที่กำลังจะเดินทางไปทำงานที่อิสราเอลเป็นครั้งแรกเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามนี้ความคิดเห็นส่วนตัวคิดว่าในเมื่อคุณมีสัญญาจ้าง มีวีซ่าการทำงานแล้ว คุณก็ไปแจ้งสำนักงานจัดหางานจังหวัดนะครับ หรือคุณจะยื่นคำขอออนไลน์มาที่เว็บ toea.doe.go.th หรือเว็บหน้าเหลืองนะครับ มันจะมีคำขอยื่น re-entry อยู่นะครับ ก็คือคุณจะต้องนำสัญญาจ้างนำวีซ่านะครับ ไปขอยื่นแจ้ง re-entry นะครับ คุณก็จะได้ไปทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ สรุปสั้นๆเลยนะ คือผมมองว่าคนเก่าอ่ะได้บินไปทำงานที่อิสราเอลก่อน เพราะว่าคนใหม่ที่จะไปกับ TC Thailand เนี่ยก็น่าจะใช้ระยะเวลาเดือนเดือนกว่าๆนะครับ กว่าเรื่องทุกอย่างจะเรียบร้อยนะ ถามต่อมาคนเก่าที่กลับช่วงสงคราม หรือคนที่ไปสัญญาที่2 ที่2จะต้องติดต่อกับใคร อันนี้เป็นคำถามที่หลายท่านสอบถามผมเข้ามานะครับผมคงไม่กล้าตอบนะ แต่จะให้ความคิดเห็นว่า คือโดยหลักแล้วคนเก่าที่เคยไปทำงานที่อิสราเอลต้องติดต่อผ่านล่ามหรือนายจ้างอิสราเอลครับ คุณต้องติดต่อให้ได้ จะเป็นนายจ้างใหม่ของคุณนะครับ หรือนายจ้างเก่าของคุณก็สุดแล้วแต่นะ ให้ทางโน้นเป็นผู้ดำเนินการในการทำสัญญาจ้างทำวีซ่าการทำงานนะครับ ทางกรมเนี่ยเท่าที่ผมทราบอะยังไม่เคยมีการจัดการ สำหรับคนที่เคยไปทำงานมาเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามมันเป็นเคสพิเศษก็คือปกติแล้วคนเก่านะเขาจะต้องทำเรื่องพวกนี้ก่อนที่เขาจะกลับมาที่ประเทศไทยนะครับ แต่อันนี้มันพอดีมันหนีภัยสงครามกลับมานะครับ ก็เลยมองว่ามันเป็นสุญญากาศอยู่ ยังไงก็ตามอยากให้คุณลองไปติดตาม กับล่ามนะครับกับนายจ้างก่อนถ้าไม่ได้เรื่องได้ราวก็ต้องรอทางกรมเขาประกาศอะไรออกมาอีกทีนะผมไม่แน่ใจว่าเขาจะประกาศหรือเปล่า คำถามต่อมาเมื่อไหร่จะได้บินไปทำงานที่อิสราเอลอันนี้ก็เป็นคำถามทั้งคนเก่าคนใหม่เนาะที่เขาอยากรู้นะครับกรณีคนเก่าผมก็แจ้งไปแล้วเนาะว่าถ้าคุณมีสัญญาจ้างมีวีซ่าการทำงานคุณก็ไปแจ้งเรียนที่ได้เลยนะครับก็ไปจองตั๋วเครื่องบินแล้วก็บินไปได้เลยนะครับส่วนกรณีคนใหม่ที่ผ่านโครงการ TEC Thailand อันนี้ต้องรอให้เจ้าหน้าที่โครงการ TEC Thailand ดำเนินการนะครับในเรื่องเอกสารนะครับทุกอย่างเลยนะครับกระบวนการของเขาน่าจะมีอยู่ทั้งเรื่องการที่เขาอาจจะต้องมาสอบถามคุณว่าคุณจะบินไปทำงานที่อิสราเอลไหม เมื่อได้รายชื่อคนที่พร้อมบินแล้วเขาก็จะได้ไปดำเนินการในการจับคู่กับนายจ้างนะครับแล้วก็ทำสัญญาจ้างขอวีซ่าการทำงานนะครับคิดว่านะครับหากจะได้บินก็น่าจะอยู่ในช่วงเดือน มิถุนาจนถึงธันวาคมซึ่งก็ตามที่ท่านอธิบดีให้สัมภาษณ์นะครับว่าได้โควต้ามา 5,000 คน แล้วอิสราเอลเขากำหนดไว้ในช่วงเดือน มิถุนายนจนถึงธันวาคมนะครับการที่จะได้บินก็น่าจะอยู่ในช่วงเวลาดังกล่าวจะมีปลายเดือนมิถุนาหรือบางทีถ้ามันเลทมากๆก็อาจจะไปเป็นต้นเดือนกรกฎาคมนะครับประมาณนี้สำหรับคนใหม่ที่รอบินอยู่แล้วมีบางคนสอบถามว่าไอ้ 5,000 คนนี้รวม กับกรณีที่คนเก่าไหมนะครับหรือชาติอื่นไหมอันนี้บอกได้เลยว่า 5,000 คนเนี่ยสำหรับคนไทยนะครับแล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวมองว่า มันน่าจะเฉพาะคนใหม่นะครับที่ยังไม่เคยไปทำงานอิสราเอลนะครับคนเก่าเขาก็แอบแอบให้กันอยู่นะครับผมมองว่าอย่างนี้ละกันในเมื่อเขาแจ้งมากับทางกรมเนี่ยเขาก็น่าจะเป็น โควต้าสำหรับคนที่จะพาไปทำงานใหม่เท่านั้นนะครับ คำถามต่อมาไม่เห็นพูดถึงผู้หญิงเลยผู้หญิงมีโอกาสได้ไปทำงานไหมต้องขออภัยผู้หญิงทุกท่านเลยนะครับผมเวลาทำคลิปผมจะลืมทุกทีนะครับ อย่างนี้ละกันนะครับสำหรับคนที่รอบินนะครับคนที่ผ่านการสัมภาษณ์แล้วจำนวน 1,200 คนนะครับที่มีข่าวออกมาเนี่ยรวมเป็นเคสผู้หญิงด้วยนะมันไม่ใช่ว่ามีเฉพาะผู้ชายรุ่นที่17เท่านั้นมีผู้หญิงรุ่นที่13ด้วยเพราะฉะนั้นผู้หญิงมีโอกาสได้ไปทำงานเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วก่อนเกิดสงครามเนี่ย ข่าวที่ผมได้รับทราบมาคือ ผู้หญิงเขาต้องการเยอะมากนะ ที่ยังนั่งเสียดายเลยทุกวันนี้โอ้โหตอนนั้นดีใจว่าผู้หญิงจะมีโอกาสได้ไปทำงานแล้วปรากฏว่าโอ้โหพอเกิดสงครามเลยมันเลย ลำบากเลยนะครับสำหรับการไปทำงานผู้หญิงแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็เชื่อมั่นว่า นายจ้างบางคนเขาก็คงต้องการแรงงานผู้หญิงไปทำงานเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นทางผู้หญิงก็ใจเย็นๆนิดนึงนะต้องรอให้คนที่เขารอบินหรือว่าผ่านการสัมภาษณ์บินไปก่อนนะครับจากนั้นเขาก็จะเรียกตามคิวของรุ่นที่13ซึ่งรุ่นที่13เนี่ยยังเหลืออีกเยอะนะประมาณ 5-6 พันนะครับคือ 5-6 พันของผู้หญิงเนี่ยถือว่าจำนวนมากนะครับเพราะว่าแต่ละปีเขารับน้อยมากนะแค่200คน300คนนะครับดังนั้นผมไม่อยากให้ผู้หญิงมาตั้งความหวังไว้กับงานอิสราเอลมากนะสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้สมัคร ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับหากมีข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับการรับสมัครผู้หญิงก็จะเอามาแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับคำถามต่อมารุ่นที่17บัญชีมีอายุ2ปีจะมีการต่ออายุบัญชีให้ไหมนะครับอย่างที่ผมทำคลิปที่แล้วนะครับที่บอกว่ารุ่นที่17มันมีอะไรที่พิเศษก็คือมีหนังสือขึ้นบัญชี ของแรงงานที่จะไปทำงานที่อิสราเอลนะมีอายุ2ปีนะครับถ้าครบ2ปีตามหลักการทั่วไปก็คือต้องโละบัญชีนะครับแล้วก็สอบใหม่อันนี้เป็นเรื่องปกติของการขึ้นบัญชีนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าอันนี้มันเหตุการณ์พิเศษนะครับความคิดเห็นส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะมีการต่ออายุบัญชีให้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับอันนี้มันก็เป็นแค่ความคิดเห็นของช่อง Lungnoi เนาะเขาจะต่อไม่ต่อก็ ขึ้นอยู่กับการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วก็การตัดสินใจของผู้บริหารนะครับคำถามต่อมานะครับน่าจะเป็นคำถามสุดท้ายสำหรับวันนี้นะเมื่อไหร่จะมีการเปิดรับสมัครรุ่นใหม่ของโครงการ TC Thailand เป็นผู้หญิงอีกนานนะครับบอกได้เลยอย่างที่ผมบอกอ่ะเขาแต่ละปีมันเรียกน้อยนะครับแล้วก็เขายังเหลือรอคิวอีกเยอะอยู่ สำหรับผู้ชายนะครับก็จะเป็นผู้สมัครรุ่นที่18นะรุ่นต่อไปนะครับ จะเปิดรับสมัครได้ก็มี3ข้อนะครับที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับ1ก็คือเมื่อผู้สมัครรุ่นที่17หมดแล้วอันนี้แน่นอนครับในเมื่อมันหมดแล้วก็ต้องเปิดรับรุ่นใหม่เพื่อจะจัดส่งต่อไปข้อที่2เมื่อบัญชีผู้สมัครครบ2ปีนะครับก็เคสเมื่อสักครู่นะแล้วไม่มีการต่ออายุบัญชีให้นะครับถ้าไม่มีการต่อก็อย่างที่บอกนะครับก็โละบัญชีแล้วก็สอบใหม่ ข้อที่3เมื่อมีการยกเลิกบัญชีนะครับก็คือจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ สุดท้ายแล้วเขามีการยกเลิกบัญชีออกไปนะครับ ก็ต้องมีการ สมัครใหม่เพื่อส่งรุ่นใหม่ไปทำงานนะครับก็จะมีแค่3ข้อเท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ผู้สมัครรุ่นที่17เหลืออยู่ประมาณ 20,000 กว่าคนนะครับแต่ว่าเอาตัวเลขจริงๆเนี่ยผมว่าไม่ถึงนะครับเนื่องจากมีหลายท่านน่าจะสละสิทธิ์ไปแล้วหลายท่านครอบครัวไม่ให้ไปแล้วนะครับ หลายท่านก็ไปทำงานที่อื่นแล้วไม่รอแล้วนะครับก็ ตัวเลขกลมๆนะที่ผมวิเคราะห์ไว้ก็น่าจะประมาณหมื่นกลางๆนะครับอาจจะเหลือสัก 15,000 ก็ได้อย่างไรก็ตามนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับย้ำเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะจบคำถามสุดท้ายนะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับใครมีคำถามเพิ่มเติมเชิญได้เลยนะทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้ถ้าผมตกหล่นคำถามใดที่เคยถามมาแล้วนะต้องขออภัยไว้ด้วยคำถามถามเข้ามาเยอะมากนะครับบางทีผมดูก็ตาลายเหมือนกันนะครับมันเยอะจริงๆนะครับบางคำถามมันก็ซ้ำๆกันผมก็เลยมองข้ามๆไปบ้าง สรุปปิดท้ายนะครับ ก็ต้องรอทางหน่วยงานเขาชี้แจงนะครับเขาแจ้งอย่างเป็นทางการบนหน้าเพจ TEC Thailand หรือหน้าเพจของกรมการจัดหางานนะครับนั่นคือความจริงที่เขาจะแจ้งให้ทุกคนทราบวิธีปฏิบัติต่อจากนี้หลังจากที่เขายกเลิกชะลอการจัดส่งนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปเรื่องอะไรอีกนะครับก็เสนอความคิดเห็นมาได้นะหากผมหาข้อมูลได้ผมก็จะเอามาทำให้นะครับก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ